ข้อคิดหนุนใจ
คุยเรื่องต้นไม้ พระคัมภีร์บอกเราว่า คนชอบธรรมจะเกิดผล และคนอธรรมจะถูกทำลาย ผู้เขียนสดุดีเขียนไว้ว่า คนอธรรมงอกขึ้นอย่างหญ้า ส่วนคนชอบธรรมเป็นเหมือนต้นไม้ และไม่ใช่ต้นไม้ทั่วไป แต่เป็นต้นอินทผลัม แล้วต้นอินทผลัมมีอะไรพิเศษกว่าต้นไม้ชนิดอื่น อย่างแรก ต้นอินทผลัมมีลำต้นตั้งตรง เป็นแนวเดียวกับแรงโน้มถ่วงของโลก ชีวิตของคนชอบธรรมก็ตั้งตรงตระหง่าน เป็นหนึ่งเดียวกับความชอบธรรมของโลกที่เขาอาศัยอยู่ ต้นอินทผลัมสามารถเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งไม่มีต้นไม้ต้นอื่นสามารถเติบโตได้ มันสามารถเจริญเติบโตได้แม้กระทั่งในทะเลทราย เพราะรากของมันหยั่งลึกลงไปในดิน ดูดซับสารอาหาร เช่นเดียวกับคริสเตียนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ที่สามารถงอกงามเติบโตในทะเลทรายฝ่ายวิญญาณ กิ่งก้านสาขาของต้นอินทผลัมนั้น พุ่งออกมาจากลำต้นโดยตรง ไม่ได้ออกมาซ้อนกันเป็นชั้นๆ เป็นการงอกขึ้นมาใหม่จากภายใน คนชอบธรรมเมื่อดูภายนอกอาจเห็นร่องรอยของอายุที่เพิ่มขึ้น แต่เขาได้รับการสร้างขึ้นใหม่จากภายในเสมอ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเขา ข้อสุดท้ายคือต้นอินทผลัมมีสีเขียวตลอดเวลา มันจะไม่ผลัดใบ ใบจะไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือแห้งเฉา ต้นอินทผลัมเติบโตได้ดีในทุกฤดู คนชอบธรรมเต็มไปด้วยชีวิตเช่นเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไป คนชอบธรรมก็จะยิ่งเติบโตในพระคุณ มีชีวิตชีวา มีคุณค่า และเกิดผลเสมอ พระเจ้าทรงสัญญาว่า คนชอบธรรมทั้งชายและหญิง จะมีชีวิต ความหวานชื่น เกิดผล และเติบโต ไม่เพียงแค่ฤดูกาลใดฤดูกาลหนึ่ง แต่ตลอดทั้งชีวิต คนอธรรมอาจเจริญขึ้นในตอนนี้ แต่วันเวลาของเขากำลังร่วงโรย ส่วนคนชอบธรรมผู้อดทน มีแต่จะเกิดผลมากขึ้นตามเวลาที่จะผ่านไป
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่